สวัสดีครับ ผมเต้จากช่อง MoonSainT นะครับผม จากคลิป หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้มีการพูดถึงตัวละครที่ผู้เล่นใหม่สามารถได้รับฟรีจากการไปลงโหมดพิเศษต่างๆ ทั้งจากตัวโหมด Intermezzi ตัว Side Story รวมถึงการได้รับจากการแลกแต้มต่างๆด้วยนะครับผม แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้รีวิวตัวละครเหล่านั้นไว้ ด้วยก็อาจจะทำให้เพื่อนๆไม่รู้เนี่ยว่าตัวละครตัวไหนดี หรือว่าตัวละครไหนที่ข้ามๆไปก่อนก็ได้นะครับผม วันนี้ผมก็เลยจะมารีวิวตัวละครเหล่านั้นให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม โดยทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผม แล้วผมก็จะไม่พูดถึงโมดูลของตัวละครถ้าเกิดว่าตัวละครนั้นๆมีนะครับผม แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม โดยในคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ได้เรียงจากความเก่งนะครับ สำหรับตัวแรกที่จะมาพูดถึงกันนะครับผมก็จะเป็นตัวของกลาเดียนะครับผม โดยตัวกลาเดียเนี่ยเจ๊เป็นตัวละครสายดึง หก ดาวที่รับ มาจากอีเวนต์ Undertide นะครับผม โดยเจ๊เนี่ยจะเป็นหนึ่งในแก๊งของตัวละครทีม Abyssal Hunter นะครับ ที่ต่อให้คุณเนี่ยไม่ได้มีตัวละคร แก๊ง Abyssal Hunter มาใช้คู่กันเนี่ย ตัวเจ๊ก็ยังเก่งอยู่ดีนะครับ โดยสำหรับตัว talent ของเจ๊เนี่ยก็คือเมื่อเจ๊ลงสู่สนามเนี่ย ตัวละครจากหน่วย Abyssal Hunter จะได้รับ regen เลือดทุกๆวินาทีจาก Max เอช พี ของตัวของตัวละครนั้นๆนะครับผม รวมถึงได้รับความเสียหายจากศัตรูประเภท Sea Ball Sea Monster น้อยลงด้วยนะครับผม โดยสำหรับตัว talent นี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็จะได้ใช้เฉพาะส่วนแรกมากกว่าก็คือตัวของ regen เลือด เพราะว่าตัวเจ๊เองก็เป็น ตัวละครจาก Abyssal Hunter นะครับผม เพราะงั้นเจ๊ก็จะได้ตัว regen เหมือนกัน โดยสำหรับ talent ที่สองก็คือจะได้มาตอน อี สอง นะครับผม ถ้าเกิดว่าเจ๊เนี่ยจะไปตีตัวละครที่มีน้ำหนัก สาม หรือว่าเบากว่าเนี่ยก็จะทำให้ตีได้แรงขึ้นนะครับผม ซึ่งก็เอามาช่วยเร่ง damage ได้โอเคเลยนะครับ ในส่วนของ skill นี้ก็เลือกใช้ได้ตามถนัดเลยนะครับผม โดยสำหรับ skill หนึ่งก็จะเป็น skill ดึงมาตรฐานนะครับ skill สองเมื่อกดใช้แล้วเนี่ยจะทำให้ตัวเจ๊ตีช้าลง แต่ว่าจะตีได้ไกลขึ้น และสามารถดึงศัตรูได้สองตัวพร้อมกันนะครับ แล้วก็จะสร้างความเสียหายเป็นกายภาพด้วย ส่วน skill สามเนี่ยจะเป็น skill ที่เมื่อกดใช้แล้วจะล็อกขาตัวละครที่อยู่ไกลที่สุดในระยะนะครับผม แล้วก็จะสร้างพายุ ที่ดูด monster ตัวอื่นเนี่ยเข้าสู่จุดศูนย์กลาง ทุกๆ หนึ่งจุดห้า วินะครับผม แถมยัง ทำความเสียหายเป็นเวทและยัง slow ได้ด้วยนะครับผม และเมื่อหมดระยะเวลาของ skill เนี่ยก็จะดึงศัตรูทุกตัวเนี่ยกลับไปหาศัตรูที่โดนดึงขาอยู่ด้วยนะครับผม ก็เป็นตัวละครสายดึงที่โอเคเลยนะครับผม สำหรับตัวละครถัดมานะครับผมก็จะเป็นตัวของพี่ลูเมนนะครับผม โดยลูเมนเนี่ยจะเป็นหมอสาย therapist นะครับผม หรือว่าเป็นหมอ สาย heal สถานะ โดยที่จะมีระยะ ระยะในการ heal ที่กว้างนะครับผม แต่ว่า ความแรงในการ heal ของตัวละครที่อยู่ ขอบ heal เนี่ยจะได้รับน้อยลงนะครับผม โดยพี่ลูเมนเนี่ยจะเป็นตัวละคร หก ดาวที่ได้รับจากอีเวนต์ Stultifera Navis นะครับ โดยสำหรับ talent แรกของพี่ลูเมนเนี่ยก็คือเมื่อลูเมน heal เป้าหมายที่ได้รับ heal เนี่ยจะได้รับตัวของ Status Resistance เป็นเวลา สอง วินาที แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป้าหมายเนี่ยมีเลือดมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะได้เพิ่มขึ้นเป็น สี่ วิแทนนะครับผม โดยตัว talent นี้เนี่ยเมื่ออัปเกรดขึ้น อี สอง ก็จะเพิ่มเป็น สี่ วิ และถ้าเกิดว่าเป้าหมายที่ได้รับการ heal เนี่ยมี เอช พี มากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะได้เป็น หก วิแทนนะครับผม ในส่วนของ talent ที่สองเนี่ยจะได้มาตอนขึ้น อี สอง นะครับ ก็คือเพื่อนในระยะ heal ของลูเมนเมื่อติดสถานะผิดปกติตัวลูเมนจะ heal ตัวละครนั้นทันทีนะครับผม โดย talent นี่แหละจะมี cooldown อยู่นะครับผม โดยสังเกตได้จากปลาที่ว่ายวนๆอยู่ที่รอบตัวของพี่ลูเมนนะครับ สำหรับ skill ของลูเมนเนี่ยสาม skill นี้ก็สามารถใช้งานได้ตามตามความชอบเลยนะครับผม skill หนึ่งเนี่ยจะเป็น skill ที่ใช้งาน auto นะครับผม การ heal ครั้งถัดไปของเป้าหมายเนี่ยจะทำการแปะเหมือนออร่าแปะช่องรอบตัวนะครับผมทำให้เพื่อนรอบๆเนี่ยได้รับ heal ด้วยเป็นเวลา สาม วิ ซึ่งไอการ heal ด้วยวิธีนี้เนี่ยก็จะทำให้ติด talent skill หนึ่งได้ดีนะครับสำหรับ skill สองจะเป็น skill แบบกดใช้งานแล้วก็มีรูปแบบของชาร์จด้วยนะครับผม โดยถ้าเกิดใช้แบบปกติเนี่ยจะ heal ทันที สอง เป้าหมาย แต่ว่าถ้าเกิดว่าชาร์จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะสามารถล้างสถานะผิดปกติได้ด้วยนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากได้เรื่องของการ heal pure ๆเนี่ย skill หนึ่งก็อาจจะดีกว่า skill สองในช่วงช่วงต้นๆนะครับสำหรับ skill สามเนี่ยเป็น skill ที่เมื่อกดใช้งานแล้วจะได้รับกระสุนนะครับผม โดยในระหว่างที่มีกระสุนอยู่เนี่ยจะรับพลังโจมตี ความเร็วโจมตี แล้วก็จะเล็งเพื่อนที่ติดสถานะผิดปกติก่อนนะครับ โดยหากลูเมน heal เพื่อนที่มีสถานะผิดปกติอยู่เนี่ย ก็จะ heal ได้แรงขึ้น พร้อมทั้งล้างสถานะผิดปกตินั้นไปด้วย โดยจะเสียกระสุนหนึ่งนัด โดยการ heal เพื่อนที่ไม่มีสถานะผิดปกติเนี่ยก็จะไม่เสียกระสุนนะครับผมไม่ต้องห่วง โดยสำหรับลูเมนเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีปัญหาในการลงเนื้อเรื่องบท หก ที่จะเป็นบทที่ใน map เนี่ยจะมี mechanic ของสถานะโคแล้วก็ freeze ค่อนข้างเยอะนะครับผม ถ้าเกิดว่าไม่มีหมอสายนี้ตัวอื่นๆแล้วเนี่ย ก็สามารถพิจารณาในการไปเล่นในอีเวนต์นี้เพื่อเอาพี่ลูเมนมาใช้ได้นะครับ แล้วก็ขอเสริมในส่วนของ skill รูปแบบของชาร์จนะครับผม skill รูปแบบที่มีการชาร์จเนี่ยก็คืออารมณ์เหมือนกับว่าเราจะต้องเก็บ skill สองรอบนะครับผม สมมุติว่าตัว skill เนี่ยมีมี เอส พี อยู่ที่ สิบห้า นะครับผม อย่าง skill level เจ็ดของพี่ลูเมน skill สองเนี่ยมี เอส พี ที่ สิบห้า ถ้าเกิดใช้แบบปกติก็คือเก็บครบ สิบห้า แล้วก็กดใช้งานได้เลย แต่แต่ในรูปแบบของชาร์จเนี่ยก็คือเพื่อนๆจะต้องเก็บตัวของ skill point ให้ครบ สามสิบ เหมือนเก็บ skill ไว้ สอง รอบนะครับผม เผื่อว่าเพื่อนๆจะยังไม่เข้าใจ mechanic ของการชาร์จนะครับสำหรับตัวละครต่อมานะผมก็จะเป็นตัวของเตกิล่านะครับผม โดยเตกิล่าเนี่ยจะเป็นการ์ดสาย Liberator นะครับผม หรือว่าการ์ดสายยืนมองเพื่อนนะครับผม โดยการ์ดสายนี้เนี่ยจะมีอัตลักษณ์ก็คือในช่วงที่ยังไม่ได้กด skill เนี่ย ตัวละครสายนี้เนี่ยจะไม่ทำอะไรเลยนะครับผม จะไม่ตี แล้วก็จะไม่บล็อกด้วยนะครับผม แต่ว่าในระหว่างที่ยืนรอเฉยๆเนี่ย ตัวละครสาย Liberator เนี่ยจะรับพลังโจมตีที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตามระยะเวลาที่ยังไม่กด skill นะครับผม โดยในส่วนของ Talent ของเตกิล่าเนี่ยก็คือในระหว่างที่เรายังไม่กดสกิลเนี่ยศัตรูที่ตีมาที่เตกิล่าเนี่ยจะโดน damage เป็นเวทตามพลังโจมตีของเตกิล่าด้วยนะครับผม โดยสำหรับสกิลที่เราจะได้ใช้กันเป็นกันบ่อยๆเนี่ยก็คือตัวของสกิลสองนะครับผมสกิลสองของเตกิล่าเนี่ยจะเป็นสกิลประเภทของชาร์จนะครับผม โดยสกิลสกิลนี้เมื่อกดใช้แบบปกติเนี่ยจะเพิ่มระยะโจมตีรวมถึงโจมตีศัตรูได้สองตัวพร้อมกันนะครับผม โดยทำความเสียหายเป็นกายภาพนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสามารถเก็บชาร์จจนเต็มและใช้งานตอนชาร์จเต็มแล้วเนี่ยก็จะสามารถตีได้สูงสุดสองตัวเป็นสามตัวเลยนะครับผมแล้วก็ทำให้สกิลเนี่ยอยู่นานขึ้นเป็นสามสิบวินาทีนะครับผม ตัวสกิลของเตกีล่านะครับผมสกิลสองนะสามารถกดปิดใช้งานเองได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับผม ก็สำหรับเตกิล่าเนี่ยก็ถือเป็นตัวละครที่น่าสนใจมี damage ที่โอเค แต่ถ้าเกิดผู้เล่นใหม่อยากจะเอาตัวละครนี้ไปใช้เนี่ยต้องระวังในเรื่องของการที่พี่เขาเนี่ยไม่ ไม่บล็อกศัตรูในระหว่างที่ยังไม่กดสกิลนะครับผม รวมถึงตัวของเตกิล่าเองก็ไม่ได้มีตัวของ regen เลือดด้วยนะครับผมทำให้การไปวางพี่เขาเฉยๆแล้วโดนศัตรูตีเรื่อยๆเนี่ย ก็อาจจะทำให้พี่เขา นอนได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมหาหมอไปยืนข้างๆให้พี่เขาด้วยนะครับผมสำหรับตัวละครต่อมานะผมก็จะเป็นน้องครูซ The Keen Glint นะครับผมหรือว่าเป็นครูซร่าง Alter นะครับผม โดยตัว Cruise Alter เนี่ยจะเป็น sniper ยิงโดรนห้าดาวนะครับผมที่ได้รับมาจากอีเวนต์ Invitation to Y นะครับผม สำหรับ Talent ของน้องเนี่ยเวลาที่น้องโจมตีศัตรูเนี่ยจะมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun ศูนย์จุดสอง วินาทีนะครับผม โดยเพื่อนๆอาจจะมองว่าทำไมมันน้อยจังเลยแต่ว่า ใจเย็นๆนะครับผมรอฟังผม อธิบายตัวของสกิลน้องให้เรียบร้อยก่อนนะครับ สำหรับสกิลหนึ่งของน้องเนี่ยจะเป็นสกิลที่ต้องโจมตีก่อนถึงจะได้แต้มสกิลมานะครับผมแล้วเมื่อกดใช้งานเนี่ยจะได้รับพลังโจมตีรวมถึงการโจมตีปกติเนี่ยจะตีสองฮิตนะครับผมพร้อมทั้งตัวน้องเองเนี่ยจะได้รับสถานะพรางตัวด้วยนะครับ ในส่วนของสกิลสองเนี่ยเป็นสกิลที่แต้มสกิลเนี่ยขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับเมื่อกดใช้แล้วเนี่ยจะตีเร็วขึ้นพร้อมกับโจมตีครั้งละสองฮิต โดยเมื่อโจมตีครบตามจำนวนที่สกิลกำหนดแล้วเนี่ยจะทำให้การโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยเพิ่มเป็นสี่ฮิตนะครับผม ซึ่งที่ผมแนะนำตัวของน้อง Cruise Alter เนี่ยเพราะว่าถึงระยะเวลา stun เนี่ยมันจะดูสั้นมากๆนะครับผม มันมันดูสั้นมากๆยิ่งกว่าระยะเวลาที่เงินอยู่ในกระเป๋าเงินของเราซะอีกนะครับผมแต่ว่าด้วยความเร็วโจมตีรวมถึงจำนวนฮิตที่เยอะเนี่ยมันทำให้เรามีโอกาสที่จะขัดการโจมตีของบอสที่ตีช้าได้เยอะมากๆนะครับผม รวมไปถึงในเนื้อเรื่องช่วงหลังๆเนี่ยศัตรูประเภทลอยจะมีโผล่มามากขึ้นนะครับผมการขัดการขัด ซี ซี ด้วยการ stun แบบนี้เนี่ยจะทำให้พวกมันเนี่ยตกลงมาที่พื้นนะครับผม ทำให้มันไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์ของมันได้แล้วนะครับ รวมถึงในโหมด ไอ เอส ไอ เอส สาม เนี่ยจะชอบมีตัวละครประเภทลอยเนี่ยบินเข้าฐานเราอยู่เรื่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการพกน้องไว้ เอาไว้ดักยิงเนี่ยก็สบายใจแน่นอนนะครับได้เลยนะครับแล้วก็มาถึงตัวละครสุดท้ายใน list นี้นะครับผมก็คือตัวของอีธานนะครับผมอีธานจะเป็น Specialist สาย Ambusher นะครับผมหรือว่าเป็นตัวละครที่มีบล็อกศูนย์นะครับแต่ว่าตัวละครนี้เนี่ยจะไม่ตกเป็นเป้าของการโจมตีนะครับผม ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนในระยะคนอื่นอยู่นะ โดยน้องเนี่ยจะเป็นตัวละครสี่ดาวเพียงตัวเดียวใน list นี้นะครับผม โดยที่อีธานเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ได้รับจากการแลก ในร้านค้าตั๋วแดงในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ตั๋ว ซึ่งก็เป็นราคามาตรฐานของตัวละครสี่ดาวในตู้ในร้านค้านะครับ โดยตัว talent ของอีธานเนี่ยก็คือการโจมตีปกติมีโอกาสที่จะล็อกขาศัตรูได้นะครับผม ซึ่งมันดีตรงที่ตัวละครสายนี้เนี่ยมันโจมตีศัตรูทุกตัวในระยะโจมตีอยู่แล้วนะครับผมทำให้อีธานเนี่ยมีโอกาสที่จะสามารถล็อกขาเป็นหมู่คณะได้เลยนะครับผม พวกหมากีกี้อะไรที่มันจะชอบวิ่งเข้าฐานเราเร็วๆเยอะๆเนี่ย มีอีธานไว้ก็จะช่วยขัดตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนของสกิลหนึ่งเนี่ยจะเป็นสกิล passive นะครับผม การโจมตีปกติเนี่ยจะทำ damage เป็นเวทเพิ่มเติม เป็นระยะเวลาหนึ่งเหมือน DoT นะครับผม โดยจะทำตามเลเวลของสกิลนะครับผม เป็นสกิลที่เอาไว้รับมือกับศัตรูที่มี mechanic ที่จะต้องโจมตีแบบนับฮิตได้ค่อนข้างดีนะครับผม โดยสกิลสองจะเป็นสกิลแบบกดใช้งานนะครับผม ก็คือเมื่อกดใช้แล้วเนี่ยจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น และก็มีโอกาสติดล็อกขาจาก talent มากขึ้นไปอีกนะครับผม และนั่นก็คือทั้งหมดของตัวละครน่าปั้น จากอีเวนต์เก่านะครับผม และการแลกมาจากร้านค้านะครับผม โดยถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกว่ามันน้อยก็ใช่ครับ ตัวละครที่มันน่าปั้นจริงๆเนี่ยมันมีค่อนข้างน้อยมากนะครับผม ถ้าเทียบกับปริมาณตัวละครที่สามารถรับได้ฟรีมาจากอีเวนต์เก่าๆนะครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าตัวละครจากอีเวนต์เนี่ยมันมีความเก่ามากๆแล้วก็คือออกมาตั้งแต่ช่วงปีหนึ่งปีสองของเกมนะครับผม ทำให้ลูกเล่นของตัวละครเก่าๆเนี่ยมันสู้ไหมคะสู้ตัวละครปัจจุบันไม่ค่อยไหวแล้วนะครับ แถมตัวละครแจกในอีเวนต์เนี่ยส่วนมากก็มักจะมีลูกเล่นน่าสนใจแค่กับอีเวนต์ของตัวเองนะครับ พอออกมานอกอีเวนต์แล้วเนี่ยมันก็ดูเฉยๆไปเลยนะ แถมบางตัวละครเนี่ยก็เป็นการเปิดตัวสาย ให้กับ ตัวละครใหม่นะครับผม อย่างเช่นตัวของเตกิล่าที่เป็นตัวละครสาย Liberator ตัวแรกนะครับผม ซึ่งปัจจุบันทั้งเกมมีแค่สองตัวก็คือตัวของเตกิล่าแล้วก็ตัวของดูมวยนาฮานะครับผม มันทำให้มันเหมือนกับเป็นการทดลองซะมากกว่าว่ามัน work มัน work ไหมนะครับ ทำให้สุดท้ายแล้วใน list ที่ผมเอามาพูดในวันนี้เนี่ยมันก็เลยมีแค่ห้าตัวละครนี้เท่านั้นนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆที่มีตัวละครไหนที่ผมไม่ได้พูดถึง แต่ว่ามันใช้ได้โอเค ใช้ได้ดี และอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้รู้เนี่ย ก็สามารถพิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผม ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อสงสัยในข้อมูลส่วนไหนก็สามารถพิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปตามตอบให้นะ แล้วก็สำหรับวันนี้ผมเต้จากช่อง MoonSainT ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ